โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดี๋ยวทำน้อยนะครับวันนี้อยู่ใน Battle Cat นะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นนักปราบซอมบี้นะครับหรือทำน้อยนักปราบซอมบี้ ผมจะทำการปราบซอมบี้ในสถานที่ที่ผมเกลียดที่สุดนั่นก็คือ ครับทุกคน คือยังไงอ่ะ คือต้องการอะไรจากผม แต่เพื่อท่านผู้ชมทุกๆท่านนะผมคิดว่าผมก็ต้องเล่นใช่ไหมนะ เดี๋ยวทำน้อยสู้ๆเริ่มกันเลย แหมมีช็อกโกแลตด้วยโอ้ยมาเป็นหมู่เลยนี่หว่า เอาแมวลืมแมวเอาแมวหายแล้ว โอ้โนเอ้ยทำไมลืมเอาแมวกลับมาแล้วเนี่ย เอาซอมบี้แล้วกันโอเคมันน่าจะต้านไหวอยู่ แล้วก็ค่อยเอาพเนจรไป โอเค ไม่นะ นั่นแหละ แทงนิดนึงแทงนิดนึงแทงนิดนึงอัศวิวไป ไม่ใช่อัศวิวอัศวิงมันชื่ออัศวิง อัศวิวมันไม่ใช่ละมันชื่อเป็นทางการมันนี่เหมาะไม่ควรเนี่ยนะ อ่าฮะ ซอมบี้ไปหนึ่งซอมบี้ไปหนึ่งซอมบี้ไปหนึ่งซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยแทงแทงแทงหายแทงหายอัศวิงไปหน่อย อัพเงินนิดนึง พเนจรพเนจรพเนจร พเนจร600ตอนนั้นพเนจรตั้ง900เลยสุดยอดจริงเลย ไปแทงไปหน่อยนึงโอเค ไม่ไหวเลยนะอย่างนั้นอ่ะ อัศวิงก็ตั้งอะไรตั้ง500เลยดีกว่าถ้าจะไม่ผิดนะ อัศวิงอัศวิงโอเค แล้วก็เอาแมวนิดนึงแมวเอ้ยไม่เอา เอาอาบน้ำเอาน้ำ มาพอดีเลย เอาตัวต่อจะมาไอ้ติ๊กต่ออีกแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อยากสปอนเซอร์เข้าก็ไม่บอก เข้าได้นะ แล้วผมผ่านกฎใหม่ก่อน ผ่านกฎใหม่ก่อนขอผ่านกฎใหม่ก่อนอะไรอย่างงี้ ผ่านกฎใหม่ก่อนอะไรอย่างงี้ ไม่ทางยูทูปก็จะได้ไง ไปเอาเข้าไป เรียบร้อยมันตายแต่มันก็ฟื้นขึ้นมา จัดการ เอาน้องชายเอามาหน่อย ไดโนวิ่งมาไดโนวิ่งมา ไม่รู้แหละผมเรียกไดโนแหละมันดูว่ามัน ได้อาหารมา10เลย ผมยังแค้นใจไม่หายเลย นี่ อีหนูแล150หายไปฟรีๆเลย ผมก็จะทิ้งมันในนี้แหละนี่ไม่ได้เอาไปมันอะไรหรอก ปลาซอมบี้แล้วไงต่อไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เอาเป็นว่า ทำอะไรดีล่ะ เก็บด่านนี้ก่อนแล้วกัน เราจะไปเคลียร์อีก chapter 2เลยแล้วกัน ไป มันเยอะจริงๆไงกับเราเนี่ย ไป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 เข้าไปโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะ คนเล่นทีแรกไม่เห็นเยอะขนาดนี้เลยนะหว่า แทงสู้เขาลูกแทงสู้เขา พ่อจะตายแล้วนะ จะว่าไปเลือดผมเลือดป้อมผมเลือดป้อมมันต่างกันหรือเปล่าวะทุกคน ป้อมมันประมาณสัก20,000ใช่ไหมป้อมผม25,000ป้อมผมแข็งแกร่งกว่า เอาพเนจรนิดนึงโอ้เพิ่มมันขึ้นไปเยอะเลยนั้นน่ะ เอามาเอาแทงนิดนึงโอ้มันเยอะนะเยอะเลยเยอะเลย โอเคเอาน้องตกปลา เอาแล้ว ผมคิดว่าผมจะได้ Uber super rare ของผมหรือเปล่าเอ่ย Uber ออกมาสิลูก ไม่น่าได้ออกนะเนี่ย ไงดีเอ่ย น้องวัวก็ไม่มี ทำไงดีเอ่ย เอาตัวธรรมดาก่อนแล้วกัน ตัวธรรมดาก่อนไททันด้วยไททันมา ไอ้ตัวนั้นอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาแทงไปหน่อยกับสวิงตายเฉย อย่าเพิ่งทำอะไรป้อมอยากเห็นการโจมตีของ Uber super rare ปล่อยให้บอสออกมาอย่างนี้แหละมันจะตีบอสไม่ต้องตีป้อม ไอ้พวกนี้มันตีป้อมแรงกันจะตาย เรียบร้อยได้แล้ว ได้แล้วทุกคน โอ้โหเร็วๆนี่ค่อนข้างเร็วค่อนข้างเร็วอยู่ มันขี่มอเตอร์ไซค์ไง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเอ้ยมันมอเตอร์ไซค์ลอยได้ อย่าเพิ่งจบเกมอย่าเพิ่งจบเกม ให้แม่นางได้ยิงก่อน โอ้ยังไม่ได้ยิงเลยโอ้โหอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่ง ไม่ไหวเลยพวกนี้นี่ ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ย บางทีก็บางทีเนาะ ไม่ได้ไม่ละ เกินค่อนข้างเยอะเลย ไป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  อัพเงินไปก่อน ราคาตั้ง 3,650 เลยนี่หว่า อัพไปอีกนิดนึง เดี๋ยวป้อมแตกเนาะ แล้วก็อัพอีกนิดนึง เพราะว่ากระรอกมันจะมาลอกสองอยู่แล้วน่าจะกระรอกมันจะน่าจะเอามา คือไงเอามาเป็นตัวให้ตังอะไรอย่างงี้เอามาอีกแล้ว เฮ้ยเอาตัวบูเบอร์เลยอูเบอร์เลย ตีหมูใช่ไหม อย่างนั้นแหละแม่ อย่างนั้นแหละแม่สาวน้อย อย่างนั้นแหละ แล้วเอา คูลดาว ค่อนข้างนานมาก มากเลยมากเลย แต่เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วเลยนะ เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็ว การโจมตีป้อมเท่าไหร่ล่ะ ระยะการตีก็ค่อนข้างไกลเลยนะ ตีหมื่นก่อนเลยไหม หรือตี 2-3 พัน อะไรอย่างเงี้ยป่ะ ค่อนข้างที่จะแรงนะ ค่อนข้างที่จะแรง ค่อนข้างที่จะแรงแต่แพงไปหน่อยนึง ดูดิ อีหมีถึงกับตายเลย มาผีเสื้อกับไอ้นี่หนึ่งหนึ่งกัน อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย อย่าตีผิดตัว อย่าตีผิดตัว ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะลูกเอ้ย ตีให้ถูกตัว แตก ค่อนข้างแรงเลยบอกตรงๆ ถ้าสู้ซอมบี้จะไหวไหมเนี่ย มันค่อนข้างช้าเลยนะ แต่ตีหมู่ไง แต่ก็กลัวมันตีผิดตัวนะ อันนี้สำคัญเลย เกมเนี่ย ค่อนข้างน่ากลัวเลย มีเกิดอีกรอบนึงแล้วเห็นไหม แต่งั้นน่ะ ตีแรงน่าจะแรงกว่าพเนจร เพราะพเนจรมัน ดูดิ โอ้โห ได้ไดรกอนบอลเฉยเลยเนี่ย 10 ครั้งอย่างที่ผมบอกเลยจริงๆ เอาละครับ Energy ผมก็ได้หมดพอดีเลย แล้วก็ขอ มันก็ได้เวลาอันเหมาะสมสมควรแก่การ ปิดคลิป ไม่ใช่การปิดช่องนะครับ อย่าลืม นี่การประกาศปิดคลิป ไม่ใช่การประกาศปิดช่อง ถ้าชอบมาเดินกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ ลาก่อนนะครับ ผมอัดคลิปเยอะเกินไปแล้ว เจ็บคอ ไปกินน้ำก่อน เฮ้ย น้ำอยู่ไหน